I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับเอ็มร้อยลี่ Channel ครับกับร้อยลี้แคมปิ้งครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่สวยมากที่สุดนะครับของจังหวัดลพบุรีอีกที่หนึ่งนะครับและจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจุดชมวิวนะครับเขาพระยาเดินธงครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้มันเข้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมมั่นใจมากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีโครงการที่จะออกทริปกางเต็นท์กันแน่นอนครับและอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมากางเต็นท์กันครับรับบรรยากาศดีๆนะครับกับจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดลพบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆเองไม่ไกลกรุงเทพด้วยครับ และจุดที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือวิวของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นเป็นเส้นทางเป็นสายๆเห็นไหมครับอันนั้นนะคือจุดรถไฟลอยน้ำนะครับเดี๋ยวจะประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมง 10 โมง 11 โมงยาวไปจนถึงเย็นนะครับจะมีขบวนรถไฟนะครับวิ่งลอยน้ำนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากนะครับและจุดนั้นคือเป็นจุดที่สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมตรงนั้นด้วยครับแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปนอนกางเต็นท์นะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีวิวสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้ให้เพื่อนๆทำความรู้จักก่อนเพื่อเป็น guideline นะครับให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจจะเดินทางมาท่องเที่ยวมีทริปกางเต็นท์ที่นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวตรงนี้ก่อนครับตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของลานกางเต็นท์นะครับที่เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่มีค่าบริการนะครับเพื่อนๆครับแต่บรรยากาศเพื่อนๆดูเอาเองนะครับว่าจุดชมวิวที่นี่สวยมากนะครับต้องบอกว่าสวยมากจริงๆนะครับเพื่อนๆครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับมีให้เพื่อนๆใช้นะครับเกือบทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็เต็ม4ขีดเกือบทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องไฟนะครับไฟฟ้านะครับตรงนี้ไม่มีบริการนะครับเพราะว่าจะมีบริการนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นมาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเฉพาะแค่บริเวณลานกางเต็นท์อย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องไฟฟ้านะครับหรือระบบแสงสว่างนะครับจะมีบริการแค่ทางถนนนะครับ ซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์นะครับชมรอบๆนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงหน้าผาเนี่ยนะครับมีความยาวมากนะครับเพื่อนๆประมาณ 200-300 เมตรได้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกกางได้เลยนะครับเดินดูที่ชอบได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีพี่ๆเพื่อนๆนะครับมากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนบริเวณรถที่จอดนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับจอดด้านข้างได้เลยหรือใครมีความสามารถจะเอารถเข้ามาข้างในแบบผมแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ วันนี้มี meeting นะครับ enduro ข้างล่างนะครับ มีพี่น้องชาว enduro เพียบไปหมดนะครับเข้ามา meeting กันอยู่ข้างล่าง ส่วนเส้นทางที่จะขึ้นมาจุดกางเต็นท์นะครับจุดชมวิวเขาพญาเดินธงตรงนี้นะครับเพื่อนๆทางเนี่ยจะเป็นทางลาดยางมาหมดนะครับแล้วก็จะมาเป็นคอนกรีตตรงนี้นะครับตอนขึ้นมานะครับทางสะดวกสบายมากขับง่ายนะครับไม่ชันสบายนะครับเพื่อนๆสามารถจอดรถแบบพี่เขาแบบนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ยกของไปกางเต็นท์ข้างในแต่ถ้าใครมีความสามารถนะครับที่จะเอารถเข้าไปแบบผมอย่างเงี้ยเนี่ยเอารถเข้าไปจอดตรงนู้นได้เลยก็ไม่มีปัญหาครับไม่ได้มีกฎห้ามอะไรนะครับในการจอดนะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้เอากับข้าวมานะครับสามารถมานี่ครับ มีร้านกับข้าวร้านข้าวบริการครับข้าวเหนียวไก่ย่างตัวละ5 บาทตัวละ5 บาทเหรอพี่ ไม้ละ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากนะครับเพื่อนๆครับแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับสถานที่กางเต็นท์นะครับเพราะว่า กว้างมากนะครับเพื่อนๆลองดู ยาวลงไปเลยนะครับ ประมาณ500 เมตรได้ เลือกกางได้เลยตามใจชอบนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามานะครับที่น่าจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมห้องน้ำครับจริงๆแล้วห้องน้ำนะครับเพื่อนๆสามารถมาเข้าได้ตลอดนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับทางสำนักสงฆ์นะครับเพื่อนๆเขาให้มากางเต็นท์ด้านบริเวณข้างในด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีส่งเสียงดังนะครับ ก็เลย งดใช้บริการนะครับงดให้นักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์นะครับอันนี้คือบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับเพื่อนๆดูจากภายนอกเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือบริเวณภายนอกนะครับ สะอาดมากนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อาบน้ำได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆห้องน้ำ ถ้าเพื่อนๆจะมาเข้าห้องน้ำนะครับก็อย่าลืมที่จะบริจาคนะครับช่วยทางวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับและนี่คืออีกหนึ่งจุดลานกางเต็นท์นะครับที่ผมเอ็มร้อยลี้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศเช่นเดียวกับผมนะครับเอาแล้วนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีโอกาสจะออกทริปกางเต็นท์นะครับและนี่คืออีกหนึ่งที่ที่ผมแนะนำนะครับเขาพระยาเดินธงนะครับจังหวัดลพบุรีครับเพื่อนๆครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.